ตามรอยพระบาทประพาสต้นบนดอยอ่างขางค่ะ สมาชิกอนุสารอสทเดินทางท่องเที่ยวเชิงศึกษา แปลงพืชผักผลไม้เมืองหนาวของชาวเขาเผ่าปะหล่องที่บ้านนอแล ซึ่งติดชายแดนไทยพม่าเพียงหนึ่งกิโลเมตร ที่นี่เป็นหมู่บ้านแรกที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย และในหลวงเสด็จประพาสทรงเห็นความทุกข์ยากลำบากของชาวเขาจึงได้นำโครงการหลวงมาสร้างอาชีพแทนการปลูกฝิ่นทำให้ชาวไทยภูเขามีรายได้เลี้ยงครอบครัว เช่นเดียวกับไร่สตรอเบอรี่ที่ชาวปะหล่องมีเกือบทุกบ้าน ปลูกกันบนที่ดินโครงการหลวงหลังละหนึ่งไร่ สร้างรายได้ปีละเรือนแสนค่ะ ผลผลิตทั้งหมดก็ส่งขายโครงการหลวง นางดารณีผู้โชติผู้อำนวยการฝ่ายบริการการตลาดททท บอกถึงเหตุผลที่อนุสารอสทพาสมาชิกมาท่องเที่ยวเส้นทางตามรอยพระบาทประพาสต้นบนดอยอ่างขาง ก็เพื่อมุ่งหวังให้สมาชิกได้เห็นถึงความวิริยะอุตสาหะของในหลวง ที่เสด็จพระราชดำเนินมายังเส้นทางห่างไกลและลำบาก และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้แก่ชาวไทยภูเขา
สำหรับที่หมู่บ้านขอบด้งบนดอยอ่างขางนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสต้น แล้วก็ได้พระราชทานคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชาวเขาเผ่ามูเซอดำที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งทุกคนนั้นก็ล้วนซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะ ติดตามรายงานกับคุณเฉลิมศรีปรีงามค่ะ
บ้านไม้มุงหญ้าคาชั้นเดียวของจ่าหมอจ่านะ พระสหายชาวมูเซอดำของในหลวง บ้านหลังนี้ผ่านการบูรณะมาหลายครั้ง และครั้งหนึ่งในหลวงได้เสด็จเข้าไปประทับข้างในบ้านเมื่อ สี่สิบ กว่าปี ก่อนตั้งโครงการหลวงบนดอยอ่างขาง ทุกครั้งที่คิดถึงในหลวงจ่าหมอจะดูพระบรมฉายาลักษณ์เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่ พร้อมชี้ให้ดูรูปของเขาด้วยความภาคภูมิใจ ขณะเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด ในวัยชรา แปดสิบสี่ ปีที่สุขภาพไม่แข็งแรงเหมือนก่อน แต่จ่าหมอก็จดจำและปลาบปลื้มพระมหากรุณาธิคุณของในหลวง ที่ทรงนำอาชีพมาให้กับชาวมูเซอร์ดำ จนเลิกปลูกฝิ่นมาถึงทุกวันนี้ และทุกปีชาวมูเซอร์ดำที่นี่จะทำพิธีตามขนบประเพณี ขอพรให้ในหลวงสุขภาพแข็งแรง
เราถือเจ้ามาแล้วอ่ะถึงหมู่หมูแก่ผ้าแก่ข้าวไอ้ถึงพอทำบุญตัวเองเราบุญตัวเองเราก็มาชูจับที่นี่มาเสือ อ๋อในหลวงผามันอยู่ที่ไหนก็ห้องมาอยู่ตัวเองหรอก
ชาวมูเซอร์ดำบ้านขอกด้งเป็นชนเผ่าที่อพยพมาจากทิเบตเมื่อ สองร้อย ปีก่อน เดิมเป็นถิ่นทุรกันดาร ติดชายแดนไทยพม่า เป็นหมู่บ้านชายขอบอีกแห่งที่ในหลวงประพาสต้นจนทุกวันนี้ ชาวบ้านไม่อดอยากเหมือนก่อน หมู่บ้านขอบด้งบนดอยอ่างขางเป็นเส้นทางประพาสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่นี่มีชาวเขาเผ่ามูเซอร์ดำ ถึงวันนี้พวกเขาไม่กลับไปปลูกฝิ่น แต่เปลี่ยนอาชีพมาปลูกพืชผักผลไม้เมืองหนาวในโครงการหลวงแทน บ้านขอบด้งมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมไม่ขาดสาย นำพารายได้กระจายสู่ท้องถิ่น ส่วนที่โรงเรียนบ้านขอบด้ง นักเรียนจากชนเผ่ามูเซอร์ดำและปะหลองได้รับการสั่งสอนจากครูเรียมสิงห์ทรครูดอยที่ในหลวงทรงฝากฝังนักเรียนบนดอยไว้ ตั้งแต่บุกเบิกยังไม่มีโรงเรียนเหมือนเช่นทุกวันนี้ จากชาวแม่กลองมาอยู่เป็นครูบนดอย หลายครั้งครูเรียมเคยท้อ แต่สิ่งนี้ก็หมดไปเมื่อตระหนักถึงความตั้งใจของในหลวงที่เหน็ดเหนื่อยกว่าหลายเท่า จึงนำพระราชดำรัสและความมุ่งมั่นของพระองค์ท่านมาสอนเด็กๆ
การสอนเด็กชาวเขาเนี่ยเราก็ต้องเน้นความ คือประเทศไทยนะด้วยความเป็นไทยเราเน้นความ การให้ความรู้ความรักและความสามัคคี จะเน้นตรงนี้ให้กับเด็ก สอดแทรกเข้าไปในวิชาเรียนโดยเฉพาะครูเรียนสอนสังคม ก็ต้องเน้น สามสถาบันเป็นหลักคือชาติศาสนามหากษัตริย์
สำหรับเด็กๆก็จดจำและนำไปปฏิบัติตามรอยพ่อหลวง บางคนถึงกับอยากเป็นคุณครูเหมือนเช่นครูเรียม
สอนดีครับ แล้วก็เป็นคนดีให้กับนักเรียนครับ และทำให้ผมรู้สึกว่ารักในหลวงมากขึ้นครับ
แบบว่าช่วยเหลือคนอื่นค่ะ
แล้วหนูได้เอาไปใช้ยังไงบ้างไหมคะ
ใช้ค่ะ แบบว่าไปช่วยเพื่อนบ้านพวกนี้ค่ะ
เด็กๆส่วนใหญ่ที่นี่โตขึ้นจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมในโครงการหลวง อยู่ในหมู่บ้าน บ้างเป็นผู้นำชุมชน และดูแลหมู่บ้านให้เข้มแข็งพัฒนา อยู่แบบพอเพียง ตามรอยพ่อหลวงของแผ่นดิน ณ ที่สุนทรป้านถ่ายภาพ เฉลิมศรีปรีงาม รายงาน
พักกันสักครู่นะคะ